พอดีไก่เขาอยากจะมาเยี่ยมคุณน่ะ เราก็เลยมาพร้อมกัน
อ๋อ โชคดีจังเลยนะที่คุณทำงานที่เดียวกับเพื่อนฉัน นี่เจอเธอแล้วคิดถึงตอนที่เรียนม สี่เนอะ ขอโทษนะ
ผมว่าแม่ต้องพักแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวก็หายลูก เพื่อนแม่มาแล้วจะให้แม่ไม่คุยด้วยยังไง
ไม่เป็นไรหรอก งั้นเดี๋ยวฉันมาหาใหม่นะ
ขอบใจจ้ะ
เดี๋ยวผมออกไปซื้อน้ำก่อนนะ
อ๋อ
แม่เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพักนิดนึงก็หายเนาะ
พ่อจะทำอะไรกับใครที่ไหน ผมไม่เคยสนใจเลยนะ แต่พ่อกับเมียน้อยของพ่อก็ควรจะให้เกียรติแม่ผมบ้างวะ
ไก่เขาก็อยู่ในที่ที่เขาอยู่ ไก่อย่าทำให้มันเป็นเรื่องเลยได้ไหมวะ
ที่ที่เขาอยู่เหรอ และตรงไหนอะที่ที่ผมกับแม่ผมอยู่อะ ผมขอนะ อย่าพาเขามาที่นี่อีกเลย ผมไม่อยากให้แม่ผมดูเป็นคนไม่ดีแล้วก็เอาแต่ชื่นชมมิตรภาพจอมปลอมเนี่ย มึงได้ยินใช่ไหม
อืม
มึงจำไว้นะว่ามึงห้ามไปบอกใคร ไม่งั้นกูเอามึงตายแน่
ถ้าไม่อยากให้พูดอะนะ ก็ทำตามที่ตกลงกับครูวิไลลักษณ์ไว้ดิ
ไอ้เรื่องติวน่ะนะ มึงจะไปสนใจทำไมวะ
กูจะติวให้มึงอะ
มึงทำแบบนี้ทำไมวะ
ก็เพื่อมึงรู้ไง กูฉลาดกับมึงอะ
ถ้ามึงอยากติวมากนะ ก็ไปติวให้หมามึงโน่นกูไม่ติว
งั้น เรื่องวันนี้ที่กูเห็นก็
หรือเธอควรลองมาเป็นฉัน